มาเบิ่งแต้มนี้นำกันครับผม แต้มแรกพี่น้อง ย่างมาเอาถุง เห็นแต้มหนึ่งแล้วย่างมาเอาถุงครับผม มีอีกแต้มหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง ใส่เบ็ดยังบ่แล้วครับผม นี่ครับ ใส่เบ็ดยังบ่แล้วเลยพี่น้อง นี่สวยๆ โอเคครับผม อยู่นี่พี่น้องอีกแต้มหนึ่งพี่น้อง เอาปลาตัวตะกี้ได้ยินเสียง นี่ครับ ย่างมาเบิ่งพี่น้องนี่ นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย หลุดพี่น้อง เกือบ เกือบ นี่ครับผม แต้มสองแต้มแล้วพี่น้อง โอเคครับผม นี่ครับ ใส่เบ็ดยังบ่แล้วพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง จิ้งหรีด ใส่เบ็ดยังบ่แล้ว เห็นตรงนี้เลยพี่น้อง มีแต้มหนึ่งอยู่นี่ อยู่บ่ บ่หลุดเลยติ คือบ่เห็น ก็กลับมาตะกี้นี่ไหม กลับมาตะกี้นี่ดิ้นอยู่พี่น้อง ยังอยู่บ่ เอ๊ะ มาหลุดเว้ย เอาอยู่อยู่พี่น้อง อยู่อยู่ นี่ครับผม สวยอยู่พี่น้อง แต้มนี้สวยอยู่ นี่ครับผม ปลาไหมพี่น้อง สามแต้ม มีแต่ปลาไหม โอเคครับผม นี่ครับพี่น้อง อีกหลังหนึ่ง เมื่อกี้ดิ้นอยู่ครับ นี่พี่น้อง นี่ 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 ใส่สวยๆ โอเคครับผม อีกแต้มหนึ่งพี่น้อง เบิ่งแต้มนี้นำกันพี่น้อง หลังนี้เพิ่งใส่ไปเมื่อกี้เลยครับผม นะครับ พี่น้อง สวยๆครับผม ปลาค่อครับ ปลาค่อ เมื่อกี้เลยพี่น้อง สดๆ สดๆ ใหม่ๆ ใส่สวยๆ โอเคครับผม เบิ่งหลังนี้นำกันพี่น้อง หลังนี้มีแต้มครับ เมื่อกี้ดิ้นอยู่ ยังอยู่บ่ อีใส่งามพี่น้อง ใส่งาม ใส่งาม นี่ครับผม ใส่สวยครับ โอเคครับผม ใส่สวยพี่น้อง ใส่สวย ตัวนี้ใส่สวยครับผม ตัวนี้ใส่สวยพี่น้อง นี่ครับ อุ้ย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  นี่พี่น้อง ตัวนี้ใส่สวยครับผม นี่ครับ นี่สวยพี่น้อง โอเคครับผม หลังนี้มีอาการพี่น้อง หลังนี้มีอาการ เดี๋ยว เมื่อกี้เห็นดิ้นอยู่ ปลาอีหยัง <laughs> ปลาเข็งพี่น้อง เหยื่อไอ้แมงลิ้นหมาครับผม โอเคครับ นี่ครับผม อีกแต้มหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ นี่แต้มหนึ่ง โอเคครับผม นี่ครับ โอเคครับ มาเบิ่งหลังนี้พี่น้อง หลังนี้มีแต้มครับผม หลังนี้มีแต้ม หลังนี้เหยื่อแมงลิ้นหมาพี่น้องนี่ ปักตำๆ มันสิแมงลิ้นหมาครับผม ปลาหยัง ปลาเข็งพี่น้อง นี่ครับผม ปลาเข็ง เหยื่อแมงลิ้นหมา แม่นบ่ โอ้โห แม่นแหละ โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บครับ หลังนี้มีแต้มพี่น้อง หลังนี้มีแต้มครับผม นั่น นั่นครับ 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 เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผม นี่ครับ ใส่แว่นคือเก่าครับผม โอเคครับ นี่ครับผม แต้มหนึ่งที่สวยพี่น้อง นี่อีกแต้มหนึ่งครับผม นี่นะครับ อุ้ย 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 นี่ครับพี่น้อง โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บครับ อีกแต้มหนึ่งครับผม นี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เหยื่อแมงลิ้นหมาพี่น้อง นี่ครับผม ปลาเข็งครับ โอเคครับผม นี่ครับผม นี่ครับ อีกแต้มหนึ่งพี่น้อง โอเคครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง สิพามายามเบ็ดครับผม ปักเบ็ดเมื่อวานนี้ตอนกลางคืนพี่น้อง มาใส่ตอนกลางคืนแล้วก็ยามรอบนึงครับ มีแต้มอยู่ครับผม เมื่อคืนก็พอมีแต้มอยู่ครับ ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเช้านี้มาลุ้นนำกันครับผม ใส่เบ็ดประมาณ 50 หลังครับผม โอเคครับ ไปลุยกันเลยครับผม เมื่อคืนก็ได้หลายแต้มอยู่พี่น้อง ปลาค่อโตกำลังงาม เหยื่อมดครับผม ปลาค่อโตกำลังงาม นี่ก็เหยื่อมดครับ เหยื่อมด เหยื่อมด เดี๋ยวค่อยสิเก็บกู้ทีหลังพี่น้อง เดี๋ยวสิพายามก่อน เดี๋ยวสิพาย่างยาม เดี๋ยวผมสิมาไล่เก็บทีหลังครับ นี่ครับพี่น้องหลังหนึ่ง มีหยังบ่ หลังนี้น่าสิใส่เหยื่อ ไอ้นี่บ่มีหยัง เหยื่อแมงลิ้นหมาพี่น้อง ปักไว้นี่ก่อน เหยื่อแมงลิ้นหมา นี่ครับ ใส่ไปนี่พี่น้อง สลับสองฝั่ง ซ้ายขวา สลับสองฝั่งครับ โอ้ นกพี่น้อง เอ๊ะ หลังนี้มีหยังบ่ บ่มีหยัง โอเคครับ จุดใดมีโตมีแต้ม รับชมนำกันครับ มันสิซ่าพี่น้อง โอเคครับผม พี่น้อง พี่น้อง นี่ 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 นี่ครับ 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 เบิ่งไซส์นำกันพี่น้อง นี่ครับผม แต้มแรกของเช้านี้ครับ ได้อยู่ ใส่แว่นคือเก่าพี่น้อง โอเคครับผม พี่น้อง พี่น้องนะครับ มีเสียง มีเสียง ต้นเขาขยับเมื่อกี้ครับพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ คันฟูบเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว นั่น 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 โอ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว กำตัวปลาครับพี่น้อง โอเคครับผม นี่พี่น้อง แต้มสองครับ แต้มสองของเช้านี้ครับผม โอเคครับ นั่นพี่น้อง อีกแต้มหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ อีกแต้มหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง เบิ่งไซส์กัน เบิ่งไซส์กัน ไซส์เก่าครับผม สวยๆ ครับ ไซส์สวยๆ นี่พี่น้อง โอเคครับ นี่พี่น้อง อีกแต้มหนึ่งพี่น้อง นี่ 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 อยู่นี่ครับพี่น้อง แต้มหนึ่ง เบิ่งไซส์ก่อนพี่น้อง ไซส์เป็นจังได ส่งดึงแฮงครับ คันหมู อู้ พี่น้อง ตัวนี้ส่งไซส์งาม นี่ครับผม ใส่สวยๆ ใส่แว่นพี่น้อง โอเคครับผม นี่พี่น้องให้เบิ่งเหยื่อนำกันนะผม นี่ครับ นี่ครับ เหยื่อเด้อพี่น้องนี่ แมงลิ้นหมาพี่น้อง ตัวนี้ นี่ครับ แมงลิ้นหมาครับ ได้การอยู่ครับผม โอเคครับ มาลุ้นกันต่อครับผม ข้างหน้ามีอีกสามสี่หลังครับ อยู่ข้างสาเฮานี่พี่น้อง <coughs> อีกสามสี่หลัง สิมีจักแต้มบ่ หลังนี้บ่มีหยังพี่น้อง หลังนี้แมงลิ้นหมาครับ บ่มีหยัง เพราะว่าใส่จิ้งหรีดแล้วปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งมากินก่อน ผมเลยเปลี่ยนใส่แมงลิ้นหมา บ่มีหยังครับ ข้างสานี่เป็นจุดที่น่าลุ้นมากเลยพี่น้อง เป็นตาได้ลุ้น นี่พี่น้อง นี่ เบ็ดพันอยู่กับหญ้า แต่ว่าหลุดพี่น้อง โอ้ย บูพันแต่ว่าหลุดตัวนี้พี่น้อง นี่ครับ น้องเบิ่ง พันเบ็ดจังว่าเกี่ยวแบบนี้พี่น้อง บ่แน่ใจปลาหยัง หลังนี้ใส่เหยื่อแมงลิ้นหมาครับ โอเคครับผม ลุ้นกันต่ออีกสองหลัง สองหลังข้างหน้าก็เงียบพี่น้อง บ่มีแต้ม โอเคครับ หมายข้างสระบ่มีแต้มครับ เบิ่งจุดนี้นำกันพี่น้อง ผมส่องเบิ่งหาปลาอยู่ คันเบ็ดผมคือฟูบจั่งซี้ มีหยังบ่ คันเบ็ดเพื่อนหมูบลงจั่งซี้ เอา มีแต้มพี่น้อง มีแต้ม ผมว่าอยู่ นี่ครับ นี่พี่น้อง ผมว่าอยู่ โอเคครับผม แต้มสวยๆครับ ต้นเขาขยับพี่น้อง เมื่อกี้นั่น นั่นครับ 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 นั่น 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 บู๊ ปลาใหญ่พี่น้อง ปลาใหญ่ติ บ่หลุดอะติ ยัง ยัง ยังบ่หลุด นี่ อุ้ย ใส่สวยพี่น้องตัวนี้ นี่ครับผม อุ้ย งามๆพี่น้องตัวนี้ งามๆครับผม โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันต่อครับ ไปนี่พี่น้อง ไปนี่ครับผม อันนี้เหยื่อหมด โอเคครับ เดี๋ยว หลังใดมีแต้มเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งคือเก่าพี่น้อง หนึ่ง หลังนี้เหยื่อแมงลิ้นหมาพี่น้อง ปลาหยัง ปลาเข็งครับ เพราะว่าผมใส่จิ้งหรีดแล้ว เบิดตลอดพี่น้อง <laughs> โตแสบมากินก่อนตลอด ก็เลยใส่เปลี่ยนเป็นแมงลิ้นหมา โอเคผม ในการ พี่น้องมื้อนี้ พายุไปแล้วครับ แดดส่องพี่น้อง ฮ้อนเลย ทั้งมายามสายจักหน่อย อยู่นี่ยังอีกสี่หลังพี่น้อง สี่หลังสุดท้าย สี่หลังสุดท้าย หาก่อนครับ สี่หลังสุดท้ายพี่น้อง บ่มีหยัง หลังสุดท้ายเลยนี่ หอยเป็นที่เด็ดเลยพี่น้อง เหยื่อเขียด เดี๋ยวลุ้นกัน สิมีแต้มบ่ คือบ่เนาะพี่น้อง สี่หลังสุดท้าย ได้อีกสองหลังแล้ว <coughs> หลังนี้ก็เงียบ เมื่อวานใส่เบ็ดกบหลังสุดท้ายก็ได้กบเด้พี่น้อง มื้อนี้สิบ่มีปลาค่อใหญ่อยู่บ่ หลังสุดท้ายเหยื่อเขียดครับ นิ่งเลยพี่น้อง นี่ครับ เขียดก็ยังนิ่งคือเก่าอยู่พี่น้อง โอเคครับผม หมดแล้วครับ เดี๋ยวไปสรุปแต้มกันพี่น้อง เรียบร้อยครับผม สำหรับการยามเบ็ดพี่น้อง เบ็ด 50 หลังครับ เหยื่อจิ้งหรีดกับเหยื่อแมงลิ้นหมาพี่น้อง จากการยามเบิ่งกับแมงลิ้นหมาก็โอเคอยู่ครับ แต่ก็สู้จิ้งหรีดบ่ได้พี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานรวมกันครับผม นี่พี่น้อง นี่ครับผม อุ้ย หมานครับผมพี่น้อง หมาน นี่ ใส่งามๆครับ บ่มีใส่ใหญ่เลยพี่น้อง ใส่โลใส่หยังบ่มีเลยครับ ใส่งามๆ แว่นๆครับผม เดี๋ยวเทให้เบิ่งนำกันครับ มาพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับผม เดี๋ยวสิเทให้เบิ่งครับ มื้อเช้านี่ได้ปลาค่อหกตัวพี่น้อง รอบเช้าได้หกตัว หกแต้ม กับปลาเข็งตัวหนึ่งนี่แหละครับ ที่เหลือจะเป็นผลงานของเมื่อคืนนี้ทั้งเบิดเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ เอากระโดดแล้วพี่น้อง บ่ธรรมดาครับผม บ่ธรรมดาพี่น้อง บ่ธรรมดาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 ปลาค่อ 16 แต้มพี่น้อง มีไซส์งามๆ อยู่นี่ครับ นี่ ที่เหลือก็ไซส์แว่นเลยพี่น้อง 16 โตครับ เบ็ด 50 หลังพี่น้อง ยามรอบหนึ่ง เหยื่อจิ้งหรีดกับเหยื่อไอ้แมงลิ้นหมา เหยื่อจิ้งหรีดกับเหยื่อแมงลิ้นหมาครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานครับผม เบ็ด 50 หลังพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีดกับเหยื่อแมงลิ้นหมาเนาะครับเนาะ จากการเบิ่งแล้วก็เหยื่อจิ้งหรีดพี่น้อง เร็วกว่าครับ เหยื่อจิ้งหรีดเร็วกว่า แมงลิ้นหมาก็โอเค ใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ครับ อาจจะเป็นช่วงเป็นยามพี่น้อง ช่วงนี้อาจจะเหยื่อจิ้งหรีดดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ จากการสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ขอบคุณทุกการรับชม ฝากเป็นกำลังใจนำครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับผม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม